สวัสดียามเช้าครับ ออกเดินทางต่อ เบิ่งเส้นทาง มีแต่ขี้ตม ให้กว่าสิไปเฮ็ดนา สิได้พาไปหรือวะ เบิ่งเส้นทางครับ เบิ่งคน โอ้โห เครื่องแข็งเลย ของแท้แล้ว ไป ลักษณะแบบนี้เอากล้ามาดำนาโลด